ครับก็มีหลากหลายนะครับ เพราะว่าผมเองก็ตั้งแต่สมัยเรียนเราก็ชอบ ของ ของแวนก็ว่าของของเอกอนชิลของเอ็ดวาร์ดมุนส์ เราชอบ expressionist อะไรพวกนี้ครับแวนก็อะไรพวกนี้แล้วก็ของไทยเราก็มีนะหลายคนนะ ก็ของอาจารย์สุชาวบ้างของอาจารย์จางแซ่ตั้งบ้าง
คือตั้งแต่ยุคแรกๆเอ่อคลาสสิก modern ของไทยเนาะอาจารย์เฟื้อ อาจารย์สุชาวอาจารย์ทวีอะไรนั่นนะฮะถ้าเป็นของตะวันตกก็อย่างที่ ทราบนะฮะปิกัสโซมาติสอะไรพวกนั้นชอบฮะชอบชอบ
ก็มีบางคนนะบางท่านที่เป็นอาจารย์เราที่เขาทำ abstract มีหลายท่าน อาจารย์อิทธิพลนะตั้งฉลกเพิ่งเสียไป อาจารย์วิโชค อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
พูดระบุเป็นชื่อไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเราดูงานมาเยอะมากก็คืออิทธิพลก็จะมาจากงานของศิลปินหลายๆท่านที่เราดูซึ่งเราก็จะชอบงานแนวๆนี้ค่ะแบบหยาบๆดิบๆหน่อยแบบไม่ไม่ไม่สวยไม่เนี้ยบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เล่าเรื่องชีวิตคนนะครับ เพราะเราก็ผมผมสนใจเรื่องชีวิตนะผมคิดว่าศิลปะศิลปินสร้างงานก็เพื่อจะให้คนอื่นได้ดูนะได้เห็น นั้นเราก็ต้องการถ่ายทอดความคิดของเราที่เรามองโลกมองชีวิตมองสังคมอย่างไรนะครับงานผมก็เป็นการ บันทึกความคิดของผมที่มีต่อชีวิตครับ
คืองานผมเนี่ยมันเป็นงาน figurative นะเป็นการใช้ภาพคนเล่าเรื่อง แต่ว่าภาพคนของผมเนี่ยไม่ใช่เป็น realistic มากเอ่อไม่ได้สมจริงเหมือนงั้นเป็นคล้ายๆเหมือนเป็น idealist เป็นภาพในเชิงอุดมคติมากกว่า สิ่งผมต้องการจะบอกนะคือ อ่ามันเป็นโลกที่มันเป็นโลกโลกหนึ่งที่เอ่อมีความสุขอะเออเป็นภาพที่เชิงบวกว่างั้นเถอะมีความสุขดูแลสบายตาอื ดูแล้วมีความสุขอ่าอ่าเป็นคล้ายๆโลกส่วนตัวของคนคนหนึ่งเออเออเป็นเป็นเป็นแฟนตาซีอย่างหนึ่งครับผม
ผมจะชอบวาดเกี่ยวกับความฝันของมนุษย์ ความ จินตนาการอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราหลับเราฝันเรานึกถึงสถานที่ที่มันแบบไม่มีอยู่จริงเป็นแบบเป็นมิติอีกมิติหนึ่งที่เราแบบ จินตนาการขึ้นมาว่าเอออาจจะมีสถานที่ที่นั้นหรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆอยู่ใน อยู่ในจินตนาการของเราอะไรอย่างเงี้ย
ผลงานของเราจะเล่าเรื่อง อารมณ์ความคิด แล้วก็เกี่ยวกับอาการของโรคซึมเศร้าว่ามันรู้สึกยังไงคิดอะไรอยู่ข้างใน อย่างเช่นอย่างภาพนี้ค่ะก็มันจะแบบเป็นเรื่องของการคิดวนนะคะคิดคิด ซ้ำไปซ้ำมา อยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการแบบตั้งคำถามกับความคิดของตัวเองด้วยค่ะ คือเราแบบไม่ไม่สามารถที่จะพูดคุยกับจิตแพทย์ได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะการทำงานของเราคือการที่เราวาดออกมาแล้วสื่อมาไงแล้วมีคนรู้สึกและเข้าใจในตัวภาพสามารถแบบรับรู้ถึงความรู้สึกกันได้มันก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันมีคนที่เขาเข้าใจ ว่าเรารู้สึกยังไงอยู่ข้างในอะค่ะมันก็สามารถช่วยให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว
เรื่องไม่มีเรื่องทั้งสิ้นครับเป็นเรื่องการมองเห็นนะตามนั้นนะฮะ ถ้าให้ให้วาดรูปเหมือนคงไม่ใช่ไม่ชอบนะฮะแต่วาดเล่นๆจะให้มันสนุกสนานแล้วก็จบในวันเดียวแล้วก็มาวาดนะครับ ครับ
เราเข้าใจในเมื่อการเข้าชมงานศิลปะก็น้อย แล้วก็เพราะว่ามันติดโควิดนะครับเปิดนิทรรศการไม่ได้ โอกาสที่ คนจะได้ชมงานศิลปะอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าเพราะโควิดอาจจะทำให้เราต้องคิดเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราผมก็มองว่าถ้าเราช่วยกันได้ พอมีเรี่ยวแรงที่จะช่วยให้ให้มันประคองกันไปได้มันก็ก็ยังดีครับ
ผมคิดว่าทุกคนประสบความลำบากในยุคนี้นะไม่ใช่เฉพาะศิลปินนะแต่ว่าศิลปินเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะมีโลกส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วในพฤติกรรมประจำวันก็แทบจะไม่ได้ออกไปไหนอย่างผมเนี่ยวันๆก็หมกอยู่ตัวอยู่แต่ในสตูดิโอ ในสถานการณ์นี้ผมก็ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับนะพยายามจะหลีกเลี่ยงการสัมผัส หรือว่าการปะทะสังสรรค์อะไรกับคนอื่นผมก็ต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆ
คือตอนนี้เราเรามันต้องออนไลน์แล้วมาอยู่ที่ออนไลน์แล้วก็ มีการสื่อสารกับผู้ชม ผู้นักสะสมแกลเลอรี่แกลเลอรี่ก็ออนไลน์นะแกลเลอรี่คือเรามันมีส่วนร่วมทั้งหมด curator นักสะสมแล้วก็เพื่อนฝูงเพื่อนฝูงก็มีส่วนแล้วก็แวดวงศิลปินด้วยกันคือต้องมี contact ด้วยกันอ่ะ คือทุกสิ่งมันเป็น unity นะมันเป็น ออนไลน์ unity แล้วตอนนี้